ครับรถเข้าใหม่นะครับ Civic อี เค เก้าเจ็ด นะครับผม ไฟฟ้าทั้งคันนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม สภาพกิฟนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับ มี ลิ้นหน้าแต่งนะครับ กระจังหน้าทำใหม่นะครับ ไฟใสๆนะครับ เงาทั้งคันนะครับ สวยมากนะครับรถสภาพนี้หายากนะครับ สวยมากๆนะครับทั้งคันเลยนะครับ ให้ดูกันนะครับหลังคานะครับ กิบๆนะครับ สีสดๆนะครับปลายท่อ เจ เอส นะครับ ทั้งคันครับสวยทั้งคันนะครับ สวยมากนะครับ อ่าสีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยทั้งคันนะครับ ดูภายในก่อนนะครับ แผงประตูสวยๆนะครับ สีเบาะใหม่ๆนะครับ สวยนะครับสีเทานะครับเดิมโรงงานครับสวยมาก นะครับ ดูนะครับ ภายในสวยๆนะครับกิ๊บๆเลย นะครับหายากนะครับสภาพนี้หายากแล้วนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆเดิมๆอย่างนี้นะครับ นะครับ น้ำมันล้วนครับสีเต็มร้อยนะครับ